สาม เทคนิคตั้งจุด Stop Loss ยังไง ให้เสี่ยงน้อยที่สุด Risk Reward เนี่ยมันคืออะไรนะครับ และมันมีความสำคัญเนี่ยในการเทรดหรือว่าการลงทุนเนี่ยยังไง สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับคริปโตนัทเจ้าของเพจคริปโตนัทไลฟ์นะครับ ซึ่งเป็นเพจที่จะมาแบ่งปันความรู้นะครับ เกี่ยวกับการลงทุนในโลกของ Crypto รวมถึงเทคโนโลยีบล็อกเชน ผมจะนำเทคนิคนะครับ สาม เทคนิคด้วยกันนะครับ ในการตั้งจุด Stop Loss เราจะตั้ง Stop Loss ยังไงนะครับ ให้มีความเสี่ยงน้อยที่สุด เวลาที่เราเทรด เวลาที่เราเริ่มต้นลงทุนใหม่ๆนะครับ หรือคนที่ยังไม่รู้จักจุด Stop Loss มันคืออะไรนะครับ ที่สำคัญตัว Risk and Reward เนี่ย มันมีความหมายและความสำคัญว่ายังไงกันแน่ วันนี้นะครับไลฟ์ในวันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับสำคัญมาก และผมบอกเลยนะ สิ่งนี้แหละนะครับ คือสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยมีกำไรเพิ่มมากขึ้นนะครับ และพอร์ตเติบโตเนี่ยอย่างก้าวกระโดดได้นะครับ คุณจะต้องรู้จักเรื่องของ Risk and Reward นะครับ หรือจุด Stop Loss ไอ้คำว่า Stop Limit Stop Loss นะครับ หรือจุดยอมแพ้เนี่ยมันคืออะไร วันนี้นะครับผมจะมาไขข้อสงสัยให้กับทุกๆคนนะครับ ที่เริ่มลงทุนใหม่ๆ ยังไม่มีความรู้เลยนะครับ ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจุดยอมแพ้คืออะไรนะครับ หรือจุด Stop Loss เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไร มันเกี่ยวข้องกันยังไงกับ Risk and Reward นะครับ ห้ามพลาดวันนี้ การตรวจสอบ Exchange นะครับนะมีหลายคนเทรดใน Exchange สีเขียว คุณจะไม่สามารถตั้งจุด Stop Loss โดยกำหนดราคาที่คุณมีในใจได้ คุณทำไม่ได้ แต่คุณสามารถตั้งจุด Take Profit หรือเป้าหมายทำกำไรล่วงหน้าได้ มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมหลายคนติดดอยนะครับ เพราะคุณไม่สามารถตั้ง Stop Loss ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่หนึ่งก็คือ คุณจะต้องตรวจสอบ Exchange ก่อนว่า Exchange ที่คุณเทรดอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันตั้ง Stop Loss ให้เราได้ไหม เออ นี่คือคีย์เลยนะ บางคนไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่ผิดนะ ซึ่งแต่ก่อนผมก็ไม่รู้กว่าผมจะรู้ได้นี่ก็โดนค่า fee ไปเยอะนะครับ แล้วก็เสียค่าเขาเรียกว่าไงเสียค่าครูนะครับไปเยอะ จนได้รู้ว่า อ๋อ ถ้าเราเทรดเนี่ย เราเป็น Trader เนี่ย เราจะต้องเลือก Exchange ที่มันสามารถตั้ง Stop Loss ให้เราได้ อย่างเช่น Binance คนที่เทรดใน Binance เนี่ยจะรู้ดี มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เขียนว่า Limit หรือ Stop นะครับ มันจะเชื่อมโยงกันนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า stop limit นั่นแหละฮะ คือการวางจุด stop loss stop loss คือจุดที่เราเนี่ยป้องกันความเสี่ยงหรือจุดที่เราเนี่ยจะยอมแพ้นะครับ แต่ที่เจ๋งไปกว่านั้นนะครับ ผมสามารถกำหนดได้ว่าถ้าราคาลงมาถึง แปดพันห้า ห้าร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์อย่างเงี้ยมันจะเข้าเงื่อนไขก่อนที่จะถึงจุด stop loss จริงนะครับผมก็กำหนดเงื่อนไขจุด stop ขึ้นมานะครับจุด stop ก็คือจุดที่เราเนี่ยวางเงื่อนไขเป็นบรรทัดแรกไว้ นะครับเส้นแรกพอราคาแตะเส้นแรกปุ๊บ นะครับมันยังไม่ทำการขายหรือเปิดออเดอร์ให้เราทันที มันจะต้องลงมาถึงอีกเส้นหนึ่งนะครับนั่นคือการตั้ง stop limit ไอ้เส้นแรกคือ stop สมมุตินะครับผมซื้อ Bitcoin ที่ เจ็ดพัน แล้วผมตั้งจุด stop ฟังดีๆนะมันค่อนข้างจะงงหน่อยนะครับแต่ผมอยากจะอธิบายให้มันเข้าใจง่ายๆพยายามนะตั้งใจฟังนะครับเวลาที่ผมซื้อที่ เจ็ดพัน เอา เจ็ดพัน แล้วกันราคาร่วงลงมาถึง หกพันห้าร้อย ผมตั้งจุด stop ที่ หกพันห้าร้อย นะฟังดีๆแล้วจุด limit ผมเนี่ยผมตั้งที่ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ ฟังดีๆนะผมตั้ง stop ที่ หกพันห้าร้อย ตั้ง limit ที่ หกพันสี่สิบ ถูกต้องไหมผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาที่ราคาร่วงลงมามันจะมีอยู่สองเส้นนะครับก็คือจุด stop และก็จุด limit ไอ้จุด stop เนี่ยมันคือจุดที่เราวางเงื่อนไขเป็นบรรทัดแรกก่อนที่จะถึงจุด stop จริงๆเรามันเลยเป็นที่มาของชื่อคำว่า stop limit นะครับบางคนจะเรียกว่า stop loss ซึ่งในไทยมันไม่มีไง นะครับและเทคนิคที่หนึ่ง นะครับที่จะทำให้เราป้องกันความเสี่ยงได้คือ ตรวจสอบไอ้ exchange ที่คุณเทรดอ่ะ มันมีไหม การทำความเข้าใจเรื่องของ stop limit ไอ้ stop limit เนี่ยคืออะไรมันแตกต่างจาก stop loss ไหมนะครับ stop limit หรือ stop loss เนี่ยมันก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละแต่คนส่วนใหญ่มักจะใช้คำศัพท์ที่ไม่เหมือนกันมันเหมือนคำว่า long กับ short อ่ะหรือ buy กับ sell นะครับหลายคนยังสับสนนะครับบางคนไปหาฟังก์ชันนี้นะใน exchange ที่เทรดว่าเฮ้ยมันมีสถานะเปิดสถานะ short เนี่ยมันเปิดยังไงมันมีคำสั่งหรือชื่อคำว่า short ไหมไม่มีนะนะครับมันจะมีแค่ buy กับ sell คุณอย่าไปหานะว่าเฮ้ย exchange ไหนเนี่ยมันมีคำว่าเปิด short ไหมเปิด long ให้เราไหมไม่มีนะเวลาที่เราเนี่ยจะตั้ง stop กับ limit เนี่ยเราจะตั้งยังไงนะแล้ว exchange ที่มันมีการตั้ง stop limit ได้เนี่ยมันคือ exchange ที่อยู่ในต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่เลย นะครับไม่ใช่ว่าผมไม่อยากจะสนับสนุน exchange ในไทย แต่มันไม่ตอบโจทย์ไม่ตอบโจทย์อะไรหนึ่งนะครับถ้าวันนี้พอร์ตคุณเทรดหนึ่งล้านบาทอ่า นะครับถ้าคุณเทรดพอร์ตหนึ่งล้านแล้วคุณเทรดใน exchange ไทยผมยกตัวอย่างนะอันนี้ผมไม่ได้โจมตีนะว่าไม่ดีแต่ผมกำลังจะบอกว่ามันไม่ตอบโจทย์กลุ่มคนที่พอร์ตหรือเงินต้นเยอะๆนะครับถ้าคุณมีหนึ่งล้านบาทคุณเปิดออเดอร์ไปอ่ะคุณขายตู้มเดียวเลยหนึ่งล้านอ่ะคุณคิดว่าจะมีคนซื้อ คนที่ซื้อเหรียญหรือคนที่ซื้อออเดอร์คุณหนึ่งล้านเนี่ยภายในหนึ่งนาทีมีไหมมันไม่มี ถูกไหมแล้วคุณไปตั้งขายออเดอร์ที่แบบโอ้โหออเดอร์หนึ่งหนึ่งล้านอ่ะแล้วคุณไปเทรดในในส่วนของ Exchange ไทยเนี่ยกว่าคนจะมาซื้อออเดอร์คุณหนึ่งล้านอ่ะ คุณรอเท่าไหร่กี่วันกี่ชั่วโมง กว่าออเดอร์นั้นจะถูกขายหรือว่าถูกซื้อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณออเดอร์คุณเทรดพอร์ตคุณโตอ่ะพูดง่ายๆพอร์ตคุณใหญ่อ่ะ นะครับคุณต้องการความเร็วคุณต้องการป้องกันความเสี่ยงของเงินทุนคุณอ่ะคุณจะต้องเลือก Exchange ที่มันมีการตั้งจุด Stop Loss ได้ นะครับอย่างเช่น Binance เป็นหลักเพราะในคลาสผมสอนแต่ Binance เป็นหลักเพราะผมเองก็ใช้ Exchange นี้อยู่นะครับหนึ่งมีความเร็ว สอง Volume นะครับมหาศาลในการเทรดสามฟังก์ชันเยอะสี่ค่าธรรมเนียมถูกและสำหรับคนที่เคยเทรดอยู่แล้วจะรู้ดีว่ามันไวมากใน Binance ไปทำความเข้าใจก่อนว่า Stop Limit มันคืออะไรนะครับมันคือสิ่งเดียวกันกับจุด Stop Loss นั่นแหละ นะครับแต่คนเนี่ยใช้คำศัพท์หรือเขียนเรียกกันเนี่ยไม่เหมือนกันเหมือนคำว่าเปิด buy กับ sell นะครับบางคนบอกเปิด short บางคนบอกเปิด long นะครับคนที่เทรด forex คนที่เทรด future จะใช้คำศัพท์แล้วก็สถานะเปิด short เปิด long พูดคุยกันนะครับแต่คนที่เทรดใน exchange ไทยหรือว่าเทรดแบบ spot แบบธรรมดานะที่ไม่ได้ใช้เลเวอเรจ นะครับจะพูดกันในทำนองที่ว่าซื้อถูกขายแพง นะครับ buy sell นะครับจะใช้คำศัพท์พวกนี้เห็นไหมมันแตกต่างกันถ้าเรารู้เนี่ยเราจะเข้าใจอ๋อ เออที่คริปโตนัทพูดเนี่ยมันมีเหตุผลเว้ยเคลียร์ไหม มันดีนะครับมันดีตรงที่ว่าเวลาที่คุณเนี่ยเวลาที่คุณเผลอคุณหลับ คุณไปทำอย่างอื่นนะครับไอออเดอร์ที่คุณตั้งขายไว้เนี่ยนะครับหรือจุด stop loss เนี่ยมันจะไม่ถูกซื้อเข้าตลาด ซึ่งถ้าคุณตั้ง stop loss ใน exchange ไทยคุณซื้อ เจ็ดพัน คุณตั้ง stop loss หกพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย ของคุณมันจะมีคนตะครุบซื้อทันทีเพราะคุณขายถูกกว่าตลาดแต่การตั้ง stop limit หรือ stop loss จริงๆมันจะต้องตั้งเงื่อนไขได้สมมติผมซื้อ เจ็ดพัน ผมตั้งเงื่อนไขไว้เนี่ยที่ หกพันห้าร้อย ออเดอร์ผมเนี่ยมันจะไม่ถูกซื้อทันทีจนกว่าราคาจะวิ่งลงมาแตะเส้นหรือเงื่อนไขที่ผมตั้ง stop กับ limit อ่า นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าราคาหลุดลงไปเหลือถึง ห้าพัน ผมก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะผมตั้งจุด stop limit ไว้มันอาจจะร่วงตอนตีสี่ตีห้า ซึ่งผมก็ไม่แคร์นะครับมันจึงเป็นที่มาว่าทำไมคนที่พอร์ตเยอะๆคนที่เทรดแบบพอร์ตใหญ่ๆเนี่ยจะไปเทรดในต่างประเทศส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่ว่าไม่อยากจะไม่สนับสนุนใน exchange ในไทยแต่ มันไม่มีฟังก์ชันที่จะทำให้เราเนี่ยป้องกันความเสี่ยงหรือทำให้เราเนี่ยเสี่ยงน้อยได้นะครับหลายคนติดดอยนะครับหลายคนเทรดแล้วเฝ้าหน้าจอตลอดนะเพราะไม่รู้จักเทคนิคตรงนี้แหละนะครับตั้ง stop loss ไม่เป็นพอเข้าปุ๊บคุณตั้ง stop loss เลยนะครับคุณเข้าหนึ่งไม้คุณตั้ง stop อ่า stop limit ไว้เลยนะ Binance มันทำได้ขนาดนั้นนะครับสมมติคุณเข้าไม้แรกคุณตั้งออเดอร์ไว้ stop limit ไว้แล้วปล่อยมันทำงานไปแล้วถ้าราคาขึ้นคุณค่อยยกเลิก stop loss นั้นแล้วไปตั้งจุด take profit แทนราคาอ่าสมมติซื้อ เจ็ดพัน ตั้งจุด stop loss ที่ หกพัน ราคาขึ้นไปหมื่นหนึ่ง นะครับไม่ขยับจุด Stop Loss ตั้งคาเดไว้อย่างนั้นแล้วพอราคาร่วงลงมาถึง หกพัน มาโดน Stop Loss อ้าวแล้วทำไมคุณไม่ขยับ Stop Loss ขึ้นไปข้างบนน่ะเปลี่ยนตำแหน่งมันได้นะ นะครับมันไม่มีกฎตายตัวว่า Stop Loss เนี่ยคุณจะต้องอยู่ที่ หกพัน ค้างไว้แบบนั้นถ้ามันขึ้นไปถึง แปดพัน ไอ้ Stop Loss คุณน่ะคุณต้องขยับขึ้นไปเหนือผลกำไรของคุณนะครับเพื่อป้องกันกำไรที่คุณทำได้แล้วไม่ให้มันหายถ้าคุณตั้ง Stop Loss แล้วนะครับราคาเนี่ยมันวิ่งขึ้นสมมติคุณซื้อถูกใช่ไหมคุณต้องการจะไปขายแพงคุณตั้ง Stop Loss แล้วราคาเนี่ยไม่ร่วงลงมาถึงจุดที่คุณจะยอมแพ้เออหรือพูดง่ายๆมันไม่ติดลบอ่ะแล้วคุณเนี่ยไม่ขยับจุด Stop Loss นะคุณปล่อยมันไว้แล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งวิ่งวิ่งราคาขึ้นไปถึงหมื่นหนึ่งคุณก็ไม่ขาย นะครับพอราคาขึ้นไปถึงหมื่นอ่าหมื่นหนึ่งปุ๊บคุณทำอะไร นะครับ คุณรอให้มันวิ่งลงมาถึงจุด Stop Loss เดิมนะครับที่ หกพัน คุณไม่ take profit คุณไม่ขายนะครับแล้วก็บอกว่าอ้าวทำไม ไม่ได้กำไรนะครับมันชนจุด Stop Loss ทำไมคุณไม่ยกเลิก Stop Loss อันเก่าทั้งๆที่ราคาเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปแล้วคุณก็เอา Stop Loss เนี่ยขยับมันขึ้นไปข้างบนนึกออกไหม จากตั้งไว้ที่ หกพัน เข้า เจ็ดพัน ขยับขึ้นไปที่ แปดพัน Stop Loss เปลี่ยนเป็น แปดพัน ทันทีราคาอยู่ที่ หมื่น เห็นอะไรไหมเราได้ผลกำไรเราป้องกันความเสี่ยงหรือเรารักษาผลกำไรของเราไว้ด้วยจุด Stop Loss นี่คือเทคนิคเลยจุด Stop Loss ขยับได้ผมเชื่อว่าหลายคนไม่รู้ตรงนี้นะครับจุด Stop Loss จริงๆมันขยับได้มันขยับได้ และสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะฝากคือการตั้ง Stop Loss ใน Exchange ไทยทำไม่ได้ ใน Exchange ไทยทำได้คือตั้งจุด Take Profit ได้เท่านั้นจดและจำให้ดี นะสามข้อนี้
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.